ทุกคนทุกคน 9:42 นาทีเช้าเช้าทักทายจากสวีเดน สองตายาย ไปไส ไปเบิ้งฟุตบอล
2 grader.
<laughs> 2 องศา แต่หนาวเหมือน-2 องศาทุกคน ดูใครอยากเห็นผม อีแม่ตอนสระใหม่ๆเราก็บ่ทันได้เป่าใดๆ ยิกหยองเลยจ้ะ <laughs> วันนี้ แข่งขันกับ Oslo ประเทศนอร์เวย์เนาะก็คือเชิญเขามาแข่งขันในบ้านทุกคน ก็ครั้งแรก แต่ว่า จากประเทศเนเธอร์แลนด์นะแมทธิวได้ไปแข่งขันใช่ไหม แล้วก็ได้เล่น 90 นาทีทุกคน ตอนนี้วันนี้แมทธิวน่าจะได้เล่นประมาณ 20 นาทีปะปะ
Vad hörde du så?
Kanske แมทธิว spelar bara 20 minuter eller?
Nej, nej, han startar idag så han spelar minst 45.
ต้องได้เล่น อ๋อ แมทธิวได้ลงครึ่งแรกก็น่าจะได้เล่น 45 นาทีทุกคน เออ เพราะว่าคนที่ไปเนเธอร์แลนด์ที่ไปเล่นกับฮอลแลนด์วันนั้นน่ะ ก็คือใครที่ได้ไปก็คือได้เล่นไม่เต็ม 90 นาทีไง ก็คิดว่าแมทธิวน่าจะได้เล่น 45 นาที แต่พอดีว่า <laughs> นางบอกแม่ว่าแม่น่าจะได้เล่นแค่ 20 นาทีอะไรอย่างเงี้ย เออ แม่ก็บอกว่า เออ 20 นาทีแม่ก็ไปดูก็เลยว่าอย่างนี้อ๋อแต่พอดีว่านางได้ เล่นครึ่งแรกก็คงได้ลง 45 นาทีจ้ะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันวันนี้ <laughs> เล่นกับ Oslo นอร์เวย์ทุกคนนั่นแหละ เดี๋ยวไปดูกัน บอกให้แมทธิวทักทายเป็นภาษานอร์เวย์หน่อยนะอะไรเงี้ย <laughs> บรรยากาศมืดครึ้มเลยทุกคน ครึ้มมืดครึ้ม หิมะตกมาเฉยเลย <laughs> กำลังจะลงสนาม แมทธิวเบอร์ 38 นี่ แม่ก็วิ่ง โอเคลงแล้วทุกคน โอ้แมทธิวอยู่ฝั่งนู้นอีกอะ แมทธิวอยู่โน่นนะทุกคน เมียนแมทธิวโอ้ยไปไหนอะ แมทธิวโอ้ยแย่งกับเขา โดนแล้วแมทธิว หนึ่งประตู เราได้หนึ่งประตูทุกคน ถ่ายไม่ทัน 1-0ทุกคน 1-0แมทธิวอยู่นู้นนะทุกคน โอ้ยแมทธิวทำประตู เอาแมทเอาแมทแมทแมท ไปไหนอะ ทุกคนคือแมทธิวอยู่ฝั่งนู้นไงแม่ก็เลยแบบไม่ได้ถ่ายเยอะอะมันซูมไม่ถึงเท่าไหร่ ไปแมทไปแมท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  เอ้ย แมทเอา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 แมท ชิบ ไหน
Jag tycker det är bäst de här gångerna vi nästan vid straffområdet.
ครึ่งแรกจบไป 2-0 ทุกคน ครึ่งแรกจบไป
Och Boris Jakob ner på mitten!
Kom igen Matthew.
ไหน เย้ โอเค 3-0 แล้วทุกคนครึ่งหลังได้1ประตู แมทธิวมาฝั่งนี้หน่อยได้ถ่ายรูปถ่ายคลิปลูกหน่อย
Yes! Sorry, Marius.
Come here, Matthew, come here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 . No, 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 no. Come here, come here. 3-0ก็อย่าเพิ่งไว้ใจเขานะทุกคน เขาก็เล่นโอเคอยู่นะ เอาแมทเอา ดูว่าถ้าเปลี่ยนตัวน่าจะลงสัก 4-5 คน ถ้าเปลี่ยนตัวแล้วจะยังไง เพราะแมทธิวเนี่ยต้องออกแล้ว เปลี่ยนตัวออกแล้วทุกคน ทุกคนต้องได้เล่นไงวันเนี้ย โอเค ดูว่าจะเป็นยังไง เราชนะเขา3-1นะทุกคน สวีเดนชนะนอร์เวย์3-1
Vad tror du? Ja, det är ju fan Nikos mamma.
Kör de en jävla...
Ja, men hon har ju det som inredning när hon håller på med inredning.
Mm.
Köpa. Jag tror...
Kan jag köra nu?
Ja.
Jag ska svänga dit.
Ja. Kollar du ordentligt? Vänster, höger. Ta lugnt nu så är du lite bråttom ut nästan ibland. Men kör.
ออกจากสนามก็
För att se vad som kommer därifrån.
ขับรถกลับบ้าน หัดขับรถกลับบ้านต่อนะแมท
Nu kan jag köra ut.
Ja.
Vänta, jag ska bara ut.
Ja, sådär ja. Oj, där kom det. Ja.
Var ska jag nu?
Vänster, höger. Så ligger det höger.
Ja, jag åker direkt. Åh.
ทุกครั้งเลยลูก เราต้องมีบัตรประชาชนมาด้วยทุกครั้งเวลาเราจะหัดขับรถนะครับ
Jag visste inte att jag skulle köra.
Ja, men var gang du må ha ID-kort med må ha ID-kort var gang ute ก็คือต้องเปลี่ยนแมทธิวออกไม่แมทธิวลืมบัตรประชาชนลืม ID card จ้ะทุกคนก็ไม่สามารถที่จะขับรถหัดขับได้นะทุกคนเพราะว่าสำคัญมาก ต้องมีบัตรประชาชนติดตัวมาด้วยพ่อขับเหมือนเดิม อุตส่าห์ว่าจะหัดขับหน่อย <laughs> เราจะไม่ทำผิดกฎไงทุกคน ลืมบัตรประชาชน ถึงจะมีใบอนุญาตมันก็ต้องควบคู่กับบัตรประชาชนที่เรามีด้วยครับ เพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นพอไวเนี่ย เราไม่รู้หรอกตำรวจจะมาตั้งด่านเมื่อไหร่ <laughs> จะวิ่งตามเราตอนไหน